สวัสดีครับวันนี้ก็จะเสนอนะครับ Display Port 1.4 นะครับ รองรับ 8K 60 Hz 4K 144 Hz นะครับ หัวก็จะเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับ มีฝาครอบมาให้ด้วย การเชื่อมต่อนะครับ ให้นำไปเสียบที่ช่อง Display ของจอคอมนะครับ เสียบให้สุดเลยนะครับ แล้วก็นำมาเสียบที่การ์ดจอด้วยนะครับ ช่อง Display Port การตั้งค่านะครับ ให้เข้า NVIDIA นะครับ เข้าตั้งค่าที่ NVIDIA กดตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แผงควบคุม NVIDIA ครับ เลือกที่เปลี่ยนค่าความละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็สามารถปรับเฮิร์ตได้ตามสายที่เราเปลี่ยนมาเลยครับ จะเอากี่เฮิร์ตก็ได้สูงสุดที่จอเรามี